ซ้ำเก็บชั่วโมงเดียวเด้นี่เนาะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เวทีจะเสร็จแล้ว เพิ่นเหือไว้ไว้พี่น้อง ใช้ ใช้เวลา ชั่วโมง สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าลมเนี่ย ตอนนี้ลม ลมชิวๆเลย สวัสดีทุกคนนะคะ กำลังเก็บของกันขมักเขม้น เห็นหลานน้อยรักหนู <laughs> ใช่ค่ะ บอกย่าแล้ว เดี๋ยวหนูจะเอา วันนี้หนูจะเอาปลามาฝากแน่นอนเพิ่นว่า เขาจะไปจับปลาหน้าปลาอ่อยเพิ่นนะ แต่ก็ย่านุ โอ้ยลมลม ลมลมลม นั่งเบิ่งเพิ่นอยู่นี่พี่น้องเพิ่นเก็บไว้ไว้ นี่แหมปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บ หลานสาวมักแม่นค่ะ เพิ่นมา เมื่อวานนี่ก็ไปลงนะเอิ้นถ้าแม่นเมื่อวานนั่นไว้สิลงน้ำมาล่ะ แต่ว่ามาเปลี่ยนผ้าอยู่ยาผัดมาก่อน สวัสดีค่ะแม่แตงสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่อันนั้นหัวหน้าคอนวอยนี่ค่ะพ่อพัดคุณ เราแข็งแรง แบกเหล็กเฉยแล้ว นี่ก็ค่ะ
แต่มาก็ไปขึ้นค่ายแรงหัวหน้าขันบ่นี้เขาก็ย้ายค่ายเถอะ ย้ายอีหยัง ก็ได้ค่าแรงเขาก็ย้ายค่ายเถอะ
<laughs> ว้ายจะวางสั่นไหม
แล้วก็ค่าแรงไม่ขันปีใหม่นี่ ถ้าบ่ได้เขาย้ายค่าย
<laughs> จะไปอยู่ค่ายใด จะไปอยู่ค่ายใด
ยังเลย
แม่แตงมีตังคิดถึงนะ โอ้ยแม่น้องมีตังเจ คิดถึงจ้า สวัสดีแม่สำราญนะคะสำราญสำรวย อ่านถือว่าต้องถือแค่ละสองซื้อนี่ พูนผู้ขึ้นสูงก็ขึ้นสูงพี่น้อง เอาร้านเพิ่นคือใส่แล้วเบิดไว้แท้ สวัสดีค่ะพี่เซนสวัสดีค่ะ ป้าซุ้มนั่นว่าแม่นไปแล้วคุณ มันไผใส่เสื้อสีน้ำตาล เขตหรือเปล่า ขยันกันมากๆเลย มันเป็นหน้าที่พี่น้อง ต้องเฮ็ดเนาะคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ไปเล่นแล้ว
หน้าที่เจ้าได้เฮ็ดหยังกว่าดิ
ปะโถ
ฮะหน้าที่เจ้าเฮ็ดหยัง
กูก็เฮ็ดเบิดคืนปานนั้นละ
เออ
ไม่เห็นแต่ยามนอนเนาะ
แล้วแล้วจะเกี่ยวกับข้าวเฮ็ดเลย น้องได้ครับมากับบ่เฮ็ดงานนำ ใจดำ ลูกน้องเก้ากลับมาบนเสาแดงเลย
ผู้ใดล่ะ
เอาลูกน้องเสียง
ติ
ฟังแล้ว มือไปกับว่าบอกว่าก้าวแล้ว
สวัสดีทั้งแปดสิบสามท่านนะคะ
ฮะ มึงกลับมาตัดผมกับกินเฮ็ดมาเนาะ
อันอันตอนนี้เมื่อคืนนี่เล่นอยู่ บ้านค้อโนนสมบูรณ์เพิ่นว่า อำเภอบรบือ มื้อนี้จะไป ประจักษ์ศิลปาคม
บ้านนี้หยัง
อุดร บ้านบ่ฮู้ <laughs> บ้านหยังเมีย ฮู้แต่อัน ประจักษ์ศิลปาคม
บ้านนี้หยัง
บ้านบ่ฮู้
บ่ทำการบ้านอย่างเดียว
โอ้ยแกทำหยังฮอดการบ้านปานนั้นมันก็ลืมคือเก่าตัว
การกินเว้ย สองสองมาเขาสอง
โอ้ยข้านกินมึงขายคนอื่นโลด
ต้น ไปกวาก กวาก ลุกไว้ดิ ลุกแล้วลุกแล้ว
หลานไปเล่นตม แม่หลานไปเล่นตมแล้วมื้อนี้ ถ้าเบิ่งไปหยังห้ามก็ก็บ่ฟังดอก ก็สิลง
อันพระอาจารย์เอ้ย
เครียด
น้ำมัน
เนี่ยมาบาทก็ต้นเงินนี่เนี่ย
ว่าบ่ให้ลงตมจังไดจังเครียด
บอกประกาศบอกพระอาจารย์เนี่ย
คนมา เล่นตมมีป่าจับมันก็ใครแล้ว
เป็นน้ำกันทุกวัดตำรวจ
จับปานตัวแต่ว่าว่าสูบไหม
สูบติ
แมน
อ๋อ
สิลงคือเก่าหั่นแหล้วคันว่าสูบปลา
สูบรถตัวบ่น้ำออก ตามช้าไว้ ตัวมีจักตัวป่า
โอ้ยก็สิมีอยู่นั่นล่ะ
สูบซะเรื่องแล้วไว้พากันเป็นสูบเนี่ยตานั่น
ได้อ้อยนะ
ได้ป่าพ่อเศร้าสูบ
ฮะ มันต้องทิ้งไว้ปีหนึ่งปีสองพู้นแหล้ว
เขาสิสูบมือนึงมันมา เขาจะคุ้มมัน เริ่มปิดน้ำประปา น้ำเต็มซาบ่นี้
เออ โอ้ย
โอ้
เอาทิม
กูขึ้นมึงนี่กูมีน้ำใจบอกกูมาขึ้นมึง
<laughs> ที่ว่ากูเพิ่งขึ้นจานอีกพอดี
จานวัดใช่
กูมาขึ้นจาน
เอาเท่าไรไปนี่บ่เลี้ยว อันต่อไปนั่นเฮ็ดงานตามเงินครับ บอกหัวหน้าแน่ไรบอกคนเลย เงินอืดงานสิอืดนี่นะ
เออ
เงินไม่มางานไม่เดิน
ก็สร้างแล้วพุ่นไปเล่นซี่ทุ่มรอด
เงินไม่มางานไม่เดิน
คืนนี้เจอกันที่อุดรนะคะผู้ใดอยากเบิ่งอรชรก็มาเด้อมื้อแลง เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ